พระไตรปิฎกเล่มที่ สามสิบเจ็ด พระอภิธรรมปิฎกเล่มที่ สี่ กถาวัตถุปกรณ์ นิคหะที่ สี่ สกวาทีท่านอย่างเห็นบุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์หรือ ปรวาทีถูกแล้ว สกวาทีท่านอย่างเห็นบุคคลในกาลทั้งปวงโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์หรือ ปรวาทีไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีท่านจงรับรู้นิคหะ หากว่าท่านอย่างเห็นบุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์ด้วยเหตุนั้นนะท่านจึงต้องกล่าวว่า ข้าพเจ้าอย่างเห็นบุคคลในกาลทั้งปวงโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าอย่างเห็นบุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์แต่ไม่พึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าอย่างเห็นบุคคลในกาลทั้งปวงโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์ดังนี้ผิด แต่ถ้าไม่พึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าอย่างเห็นบุคคลในกาลทั้งปวงโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์ก็ต้องไม่กล่าวว่า ข้าพเจ้าอย่างเห็นบุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าอย่างเห็นบุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์แต่ไม่พึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าอย่างเห็นบุคคลในกาลทั้งปวงโดยสัจฉิกัตถปรมัตถ์ดังนี้ผิด ละ อรรถกถากถาวัตถุปกรณ์ ปุคลากถา นิคหะที่แปด นิคหะที่สี่ นิคหะแปด นิคหะที่สี่ อรรถกถานิคหะที่สี่ ในที่สอง คำว่าในกาลทั้งปวง เป็นคำซักถามของสกวาทีหมายถึง กาลคือชาติที่มีมาก่อนและมีในภายหลัง และกาลที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่และปรินิพพานแล้ว การปฏิเสธเป็นของปรวาที เพราะเห็นข้อบกพร่องแห่งคำว่า เป็นกษัตริย์ก็คนนั่นแหละ เป็นพราหมณ์ก็คนนั่นแหละ เป็นต้น และเห็นโทษคือความพลั้งพลาด เพราะไม่มีอะไรแปลกกันของการที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่หรือปรินิพพานแล้ว คำที่เหลือเป็นเช่นกับคำที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วในในแรกนั่นเทียว อรรถกถานิคหะที่สี่จบ อรรถกถากถาวัตถุปกรณ์ ปุคลกถา นิคหะแปด นิคหะที่สี่จบ